แม่รู้เรื่องราวได้ยังไงครับตอนแรก
คือคือวันนั้นเป็นเป็นวันพฤหัสเนาะแล้วปกติโรงเรียนนั้นจะปล่อยให้เด็กกลับบ้านเพราะน้องอยู่หอพักอ่าจะปล่อยให้เด็กกลับบ้านลูกก็เลยโทรโทรมาบอกว่า ให้ไปรับอ่าแล้วทิ้งท้ายว่า มีปัญหานิดนึงนะที่โรงเรียนอ่าโอเคก็วางสาย เราก็เข้าใจว่า น้องอ่ะ มีปัญหาเหมือนกับว่าไม่เข้าเรียนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็น้องก็บอกว่าถ้ามีถ้าแม่อยากรู้แม่ก็ให้โทรไปถามประจำชั้น อ่าเราก็เลยวางสายจากน้องโทรไปหาครูประจำชั้นโทรไปหาครูประจำชั้นบอกว่าเออลูกเรามีมีทำวีรกรรมอะไรหรือเปล่าเออก็เข้าใจว่าน้องไม่ส่งงานหรือว่าน้องไม่เข้าเรียนอะไรอย่างเงี้ย แต่ครูบอกว่าอ๋อน้องไม่ได้เล่าหรอหรอว่าน้องไม่ได้เล่า ครูว่าน้องอ่ะมีเกิดเหตุทะเลาะนิดนึงกับเพื่อนอ่ะเราก็เข้าใจว่าแค่ทะเลาะธรรมดาเด็กอะเนาะมันทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแต่ว่าอ๋อถ้าทะเลาะกันแม่ไม่อยากเข้าไปยุ่งเพราะว่าเป็นเรื่องของเด็กเออ เขาบอกว่าคือทะเลาะกันนั้นลูกของแม่ โดนทำร้ายสองต่อหนึ่ง อ่าเราว่าอ่าแสดงว่ามันไม่ใช่แค่ทะเลาะธรรมดาแล้วแหละแล้วก็ถามว่าแล้วมันลูกของเราเป็นไงมั่งเขาว่าลูกของแม่ ก็เจ็บบาดเจ็บนะมันมันก็เจ็บอยู่แล้วแหละเพราะว่าโดนทำร้าย แต่ว่า ทางโรงเรียนเคลียร์กันแล้ว แล้วก็น้องไม่ยอมไปโรงพยาบาลเขาว่าอย่างเงี้ยนะเราก็อืม แล้ว โดนหนักเหรอเขาว่าก็ก็น้องก็เจ็บอ่ะนะถ้าแม่ไม่เหมือนว่าแม่ยังไม่สบายใจยังไงนั้น ให้แม่ไปเจอครูที่โรงเรียนก็ได้ไปคุยกับที่ทางโรงเรียนวันอาทิตย์ เราก็เลยวางสายไปแล้วก็มารับลูกมารับลูกเย็นวันนั้นลูกก็กลับไปแบบ คือแกซึมอ่ะไม่ไม่กล้าบอกไม่ไม่ไม่เล่าอะไรให้เราฟังเลยกลับไปเราก็สังเกตอาการชวนไปนู่นนี่นั่นลูกก็ไม่ไปอยู่แต่ในห้อง อ่าพออยู่แต่ในห้องเราก็บอกว่าลูกเจ็บตรงไหนไหมเห็นว่ามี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 เรื่องที่โรงเรียนบอกว่าก็ก็ไม่ได้เจ็บตรงไหนจะไปโรงพยาบาลไหมก็ไม่ไป เหตุที่น้องไม่ไปเพราะน้องโดนโดนขู่ว่าถ้าผู้ปกครองรู้เรื่องน้องจะโดนหนักกว่าเดิม อ่าก็เลยไม่ได้บอกเราเสร็จทีนี้พอกินข้าวกลางคืนวันเสาร์ คือวันเสาร์แล้วก็กลางคืนนั้นนะ เราก็ถามว่าเนี่ยมีตกลงมีปัญหาอะไรครูบอกให้แม่ฟังแล้วแต่แม่อยากฟังจากปากลูก ลูกก็บอกว่าอืมเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันไปมาแหละแกก็ยังไม่กล้าเล่าอะนะ อ่า แต่ว่าเพื่อนที่โรงเรียนถ่ายคลิปแกว่าเงี้ย ก็ถามลูกว่าแล้ว ครูดูหรือยังเขาว่าถ้าแม่อยากรู้ก็ก็ไปถามครูเองค่ะ ก็เลยโทรไปถามครูว่าครูดูคลิปหรือยังเขาว่าอ๋อคลิปครูดูแล้ว เราก็ถามว่าแล้วคลิปนั้นนั้นมันรุนแรงขนาดไหนเหรอครูว่า ก็ถ้าดูจากคลิปนั้นมันก็โดนหนักนะเพราะโดนเตะก้านคออืม เราก็อืมแต่คลิปนั้นมันมีบางช่วงบางตอนถ้าคุณแม่อยากดูคุณแม่ก็สามารถมาดูได้วันอาทิตย์แกบอกแบบนี้เพราะว่าคลิปยังอยู่แกแกบอกว่าคลิปยังอยู่หรอวะอืมถ้าขนาดนี้มันทำร้ายร่างกายแล้วแหละ อืมเราว่างั้นไม่เป็นไรเราก็วางสายพอวางสายเสร็จเราก็ทักไปหาพี่เขา ว่าเนี่ยลูกเราโดนแบบนี้แบบนี้นะเราสามารถ ทำอะไรได้บ้างเพราะเราเราเราก็ไม่รู้นะว่ามันทำอะไรได้บ้างพี่ก็แนะนำมาว่าให้ไปคุยกับทางโรงเรียนก่อน ให้เรามาดูคลิปก่อนว่ามันถึงขั้นขั้นไหนขนาดไหนมันรุนแรงขนาดไหนถ้าแบบแค่ผลักกันไปมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรเด็กปกติอยู่แล้วมันมันมันมีเหตุการณ์ทะเลาะอัน อ่าโอเคพอวันอาทิตย์ เราก็มาส่งมาส่งลูกสาว มาส่งลูกสาวที่โรงเรียน แล้วก็มาเจอกับกับคุณครูคุณครูที่โรงเรียนคือไม่ไม่ใช่ผู้บริหารเนาะมาเจอกับคุณครูเขาบอกว่า ผู้บริหารไม่อยู่ตอนที่เราตอนที่เราขับรถมาอยู่ระหว่างทางอ่ะ ครูประจำชั้นก็โทรมาแล้วว่าคุณแม่วันนี้ไม่ต้องมานะไม่มีใครอยู่เข้าไปประชุมกันอ่าแต่เราวันพาลูกมามาส่งอยู่แล้ววันเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เข้าไปโรงเรียนเพราะว่าจะมาส่งลูกอยู่แล้ว อ่าพอมาส่งพอมาถึงโรงเรียนลูกก็ไปเข้าห้อง แล้วก็เราก็ไปเจอกับคุณครูว่าเนี่ยคุณครูแม่อยากรู้อยากรู้คืออยากรู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในโรงเรียนเห็นว่ามีคลิปแม่อยากดูคลิป คุณครูบอกว่าอ๋อคลิปลบไปแล้ว อืมไม่มีแล้วแล้วก็เด็กนั้นก็เคลียร์กันแล้ว แล้วเราถามว่าแล้วทำไมทางโรงเรียนถึงไม่บอกไม่บอกให้ผู้ปกครองทราบ เขาบอกว่าเด็กไม่ยอมบอกให้ผู้ปกครองทราบ แล้วครูอีกคนนึงบอกว่าที่น้องไม่กล้าบอกเพราะน้องโดนข่มขู่ว่าถ้าสมมติว่า เรื่องแพร่งพราย น้องจะโดนหนักกว่าเดิมคือเราก็เข้าใจลูกเราแหละมันโดนมาแล้ววันนี้พอสมมติว่าน้องปากปากปุ้งน้องอาจจะโดนอีกจะโดนหนักกว่าเดิมไงแกก็เลยไม่กล้าขนาดจะบอกเราแกยังไม่กล้าเลย อ่าแล้วเสร็จทีนี้บอกว่าเนี่ยโรงเรียนมีมาตรการยังไงบ้างเขาเขาเป็นครูนะเขาก็ อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งก็ก็วันนั้นก็คุยก็ไม่ได้ความอะไรสุดท้ายเราก็กลับเราว่าเนี่ยเราจะมาใหม่นะเราแค่อยากดูคลิป เพราะว่าเห็นว่าคลิปยังอยู่ยังอยู่ที่ครูฝ่ายปกครองอ่ะ เราก็กลับไปพอกลับไปบ้านอีกวันหนึ่งวันจันทร์ เมื่อวาน พอเมื่อวาน ลูกสาวโทรมาเราไปทำงานอ่ะลูกสาวโทรมาประมาณเก้าโมง ลูกสาวโทรมาบอกว่ามามารับเหอะอยู่ไม่ได้ เราเข้าใจเนาะแกมีปัญหากับเพื่อน <laughs> พอไปเจอหน้าเพื่อนแกก็หวาดหวาดอยู่ก็ไม่อยากอยู่ที่โรงเรียน ว่ามามารับเหอะเราก็เลยขับรถมารับ จากนู่นนะจากต้นไทรนู่นจากละหารนู่นนะ วิ่งมารับลูกที่นี่ค่ะมารับมารับ พอดีว่าณตอนนั้นเขากำลังประชุมกันแหละผู้บริหารกำลังประชุมกัน พอเราเข้าไปเขาก็ เชิญเข้าไปในห้องในห้องประชุมเราก็เข้าไปกับลูกเราสองคน เขาก็นั่งกันประมาณแปดเก้าคนอ่ะมีทั้งผู้บริหารมีมีมีทุกคนแหละ เขาว่าคุณแม่อย่าเพิ่งใจร้อนคุณแม่ฟังก่อนเขาอ่ะมีมาตรการนู่นนี่นั่นเขาก็เขาก็เอาสมุดมาวางไว้บนโต๊ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาว่าทำการดำเนินการนู่นนี่นั่นอยู่แล้ว แล้วเขาบอกว่าคาดโทษเด็กนักเรียนที่ทำผิดแล้วเราถามว่าคาดโทษยังไงเขาว่าโรงเรียนเขาไม่มีระบบการเฆี่ยนตีโอเคแล้วคาดโทษยังไง เขาบอกว่าให้บำเพ็ญประโยชน์ก็คือประมาณว่า ทำความสะอาดอะไรเงี้ยเก็บขยะอะไรเงี้ยเนาะบำเพ็ญประโยชน์เราบอกว่าแค่นั้นเองเหรอเขาบอกว่าใช่แล้วบอกว่าแล้วทำไม ทำไมโรงเรียนไม่ดำเนินการให้มากกว่านั้นคือถ้าสมมติว่าเด็กทะเลาะกันระหว่างเด็กอ่ะเราเข้าใจนะเรียกเด็กสองคนมาคุยกันอาฆาตโทษไปเธอก็ผิดนี่ก็ผิดอ่ะบำเพ็ญประโยชน์แต่นี่มันถึงขั้นทำร้ายร่างกาย คุณทำเหมือนกับว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ปกติเหรอแต่ถ้าสมมุติว่าลูกเราโดนเตะก้านคอแล้วนอกขึ้นมาสมมติว่าลูกเรานอกนะตอนนั้นแล้วทางโรงเรียนจะบอกความจริงกับเราให้รู้ไหมว่าลูกเราโดนทำร้ายร่างกายนะณในโรงเรียนน่ะ แล้วลูกเรามีภาวะซึมเศร้าอยู่แล้ว อาจจะบอกว่าลูกโดดตึกตายเองก็อาจจะเป็นไปได้เพราะโรงเรียนเขาไม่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 กล้าบอกความจริงอยู่แล้วนี่ขนาดแค่โดนทำร้ายร่างกายแบบนี้โรงเรียนยังปิดเลยไม่อยากให้แม่รู้เลยแล้วเราว่าคลิปอยู่ไหน เขาว่าคลิปนั้นลบไปแล้วเขาว่าถ้าสมมติว่าคลิปของเขาโดนเผยแพร่ ก็จะโดน พี ดี พี เอ อีกเราว่าแล้วใครจะไปเผยแพร่ในเมื่อคลิปก็ไม่ได้อยู่ที่เราคลิปอยู่ที่โรงเรียนโรงเรียนก็ต้องเก็บไว้เสียนั่นมันคือหลักฐานโรงเรียนก็ต้องบอกให้แม่รู้สักคำสิว่าลูกของคุณโดนแบบนี้แบบนี้นะไม่ใช่ว่าเงียบเหมือนกับว่าลูกเราไม่มีพ่อแม่ คือจะบอกว่าเราอะไว้ใจทางโรงเรียนนะ ให้ลูกเรียนตั้งแต่ป ห้า ป หก ม หนึ่งก็ยังเรียนตรงนั้นเราคิดว่าตรงนั้นคือโอเค แต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นพอเวลาเราไปทวงถามความยุติธรรมกับโรงเรียนปรากฏว่าเรา เหมือนฝ่ายผิดอ่ะที่ทำให้โรงเรียนเขาเสียชื่อ ซึ่งความปลอดภัยของลูกเราอยู่ไหนถามก่อนว่าความปลอดภัยของลูกเราอยู่ไหนแล้วมาตรการของคุณมันคืออะไรคุณบอกว่าคุณกำลังดำเนินการดำเนินการยังไงในเมื่อคุณคาดโทษเด็กไปแล้วแสดงว่า ทุกอย่างมันเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วแล้วพ่อแม่เขาอะไม่ไม่รู้เลยแล้วเหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่วันพุธวันพฤหัสคุณบอกว่าคุณเพิ่งรู้แล้วทำไมคุณไม่บอกเราตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์เสาร์คุณไปทำอะไรมาทำไมคุณไม่โทรมาบอกกับเราสักคำทั้งๆที่ข้อมูลของเราก็มีเบอร์โทรของเราก็มีอยู่กับที่โรงเรียน แล้วทำไมคุณถึงไม่แจ้งให้เราทราบแล้วทำไมคุณถึงไม่พาลูกเราไปโรงพยาบาลไปตรวจร่างกายคือทุกอย่างมันคือหละหลวมไปหมดเลย โอเคคุณบอกว่าโรงเรียนคือ safe zone แต่เรามองว่าณณตอนนี้โรงเรียนไม่ใช่ safe zone ลูกใครใครก็รักแล้วเสร็จทีนี้พอเวลาเราถามจี้เรื่องคลิปว่าทำไมถึงทำไมถึงทิ้งแสดงว่าโรงเรียนนั้นพยายามปกปิดข้อมูลเขาถึงเขาลุกขึ้นผู้บริหารนะเนาะเขาลุกขึ้นตะคอกชี้หน้าเราเลยว่าเฮ้ยคือคือเหมือนเหมือนกับว่า เขาคุมตัวเองไม่ได้เขาคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้มันเมื่อวันถ้าไม่มีใครห้ามมันก็คือปะทะกับเราแล้วแหละผู้บริหารนะเราก็เลยลุกขึ้นแล้วก็ดึงมือลูกเราออกจากห้องประชุมเลยคือในเมื่อเราอะมาคุยกับคุณตั้งกี่วันตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์มาคุยกับคุณเพื่อจะหาแนวทางแก้ด้วยกันแต่คุณพอเวลาเราไปคุณเหมือนกับว่าเราเป็นตัวปัญหา เออแล้วคุณแสดงกิริยาแบบนี้กับเราคือ ทำไมเหรอเรามาหาความยุติธรรมให้ลูกเราไม่ได้เหรอลูกเราโดนกระทำนะถ้าเป็นลูกคุณอ่ะคุณจะรู้สึกยังไงอืมแล้วก็ว่าเหตุการณ์เนี้ยลูกเราอะแค่โดนแค่นี้เหตุการณ์ก่อนนั้นนี้ก็มีโดนแบบนี้เหมือนกันแล้วก็ผู้ปกครองก็มาโวยวายแต่ว่าโอเคจบลงด้วยดี คือเหตุการณ์เคยเกิดขึ้นแล้วคุณไม่เอามาเป็น case study เลยคุณไม่เอามาเป็นบทเรียนเลยเหรอว่าณกรณีที่เป็นแบบนี้คุณต้องมีมาตรการหนึ่งต้องแจ้งผู้บริหารทราบสองต้องแจ้งให้ผู้ปกครองทราบทั้งสองฝ่ายเลยแหละมาคุยกันไม่ใช่ว่าให้ปล่อยปละละเลยเด็กมันโอเคมัน มันไม่เอาเรื่องกันแล้วมันเคลียร์กันแล้วคือจบมันไม่ใช่อันนี้คือการทำร้ายร่างกายเลยนะ คุณก็ต้องรู้บ้างว่าว่าว่ามันมันมีขอบเขตระดับไหนหนึ่งสองสามสี่ห้า แต่นี่คุณคุณเหมือนกับว่าคุณไม่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เลย คุณเป็นเป็นโรงเรียนที่สอนศาสนาคุณก็ต้องมีมีบ้างเพราะว่า มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแบบเรื่องแบบนี้ไม่มีใครไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นโอเคแต่ถ้าเมื่อเกิดขึ้นแล้วคุณก็ต้องแจ้งให้ผู้ปกครองเขาทราบไม่ใช่ว่านิ่งเงียบแบบนี้ อืมพอคุยกันไม่ได้เราก็เราก็ เราก็ปรึกษาพี่เขาว่าเนี่ยก็ในเมื่อคุยกันไม่ได้แล้วอ่ะเราก็ขอดำเนินการตามกฎหมายก็แล้วกัน ค่ะ
เบื้องต้นฝาก